บ่งโครงการกอส้่งเส้นทางรถไฟล่าจีนมาหอดปัจจุบันนี้ก็เกือบครบหอบ3ปีเป็นที่เหยียบหอยแล้วนับตั้งแต่เปิดบริการเมื่อวันที่3ทธันวาคม2 0 0 1เป็นต้นมาโดยการได้งานจากทาง C&G f เพิ่นก็ะเปิดเพื่อให้ฮ้วาเกือบ3ปีแล้วทางรถไฟจีนล่ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมยังแลโดยผ่านการเคลื่อนไหวมาเป็นเวลาเกือบ3ปี นับพอหอดวันที่3สตุลาคม2 5ี4ทางรถไฟจีนล่าได้เปิดขบวนรถไฟโดยสารทั้งหมดหลายกว่า60,000ขบวนในเด้ขคนส่งผู้โดยสารทั้งหมด4 1 2ล้านเที่ยวคนนับมาหอดเดือนกันยา2564ผ่านมาทางรถไฟจีนล่าในคนส่งสินค้าขาเขา่าขาออกหลายกว่า10ล้านตนและมีมูลค่าหลายกว่า44หยวน ทารถดไฟจีนเาว้าในซองแสงให้เห็นทัศนคติทิวาอยากสางความหังมีต้องสางทางไปก่อนอย่างเต็มทีนอกจากได้ค้นทรงผู้รยษานและสินค้าหลายเป็นพิเศษแล้วทางถไฟจีนเลาายังได้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในเวลาเกือบ3มปีที่ผ่านมาเกือบสปีที่ผ่านมานี้ประเภทสินค้าที่ค้นทรงตามทางรถไฟจีนเลาานับมือนับหลายขึ้น นับแต่เปิดบริการเมื่อวันที่3ธันวาปี2001เป็นต้นมาทางรถไฟจีนเล่าขนส่งสินค้าทั้งหมดหลายกว่า4 5ล้านกตนประเภทสินค้าเพิ่มขึ้นเป็น2,000เกาะหอยกว่าเภทซึ่งได้ก,กลายเป็นเส้นทางสายไหมเ็กกาที่ไรซุกยูการพัฒนาของเศรษฐกิจภาคพืพ้นทานลินยุนชาว เจ้าของห่านขายเบียร์ต่างประเทศแห่งหนึ่งอยู่นครปักกิ่งของจีนลกวาว่าเดือนิอถุนาีศ2 0 2 3ข่ได้ขายเบียร์เล่าในห่านข่อยเป็นคราร์บิดแต่ก่อนข่มาขายเบียร์ญี่ปุ่นอเมริกาแบนซิกและเบียร์เยอรมันแต่พ่ายดังเริ่มขายเบียร์ล่าแล้วแต่ขายดีข่ขาดีหลายทานลกาวตื่ว่าเบียร์สนิทนี่สดซื่นดี มีกินพร้อมมากไหมสำคัญกว่านั้นก็เมนเบียสนิทนี้บอเพงป่านใดน,นอกจากในอำนวยความสะดวกให้เก่การขนส่งสินค้าระหว่างจีนในลาวแล้วทางรถไฟจีนล่ายัางไในอำนวยความสะดวกให้เก่การขนส่งสินค้าของหลายประเทศอ้อมค้างอีกด้วยไทยเป็นประเทศที่ส่งออกบักโทเรียนสดที่สำคัญในโลก ส่วนจีนเป็นตลาดน,ำ,นำเข้ามักทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดจากไทยตอนขนส่งตามทางหลวงตนขึ้นขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ตู้หนึ่งแมนจิหาเ0สหมื่นหยวนปัจจุบันหากขนส่งตามทางรถไฟจีนเลาาตู้หนึง่งลดลงเหลือประมาณสองหมื่นหยวนแน่นอนแล้วเพราะเพียงแต่ว่าเบียร์ล้าได้หมักทุเรียนของไทยเท่านั้นหย้อนมีทางรถไฟจีนล้าหมักมงคุดมั่นต้นหมักม่วง และหมากใหม่สนิทอื่นๆจากล้าและประเทศอื่นๆในภาคพื้นอนนาซีตะเวนออกเสียงไต้ก็ได้ขนส่งเข้าตลาดจีนนับมือนับหลายขึ้นส่วนผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าหน่วยแสงตะเวนและผลิตภัณฑ์ทรคมของจีนในส่งเข้าตลาดอาซีตะเวนออกเสียงไต่อย่างบกขาดสายในเวลาเกือบ3ปีมานี้ทางรถไฟจีนลา่า ก็ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการค้นทรงใหม่เรื่อยๆเกิดขบวนรถไฟด่วนแมนนำล้านสร้างแมนนำของ1 4 0 0งพัน่หอยัวขบวนนับแต่ปี2 0 2 000, 2เน็นต้นมายังได้ค้นคั้วเปิดรูปแบบการค้นทรงสรากุลใหม่ๆเสรนขบวนรถไฟด่วนแมนนำล้านสร้างแมนนำของบวกธุรกิจอิเ e ล็กทรอนิกสคขามซาดขบวนรถไฟจีนล้าบวกขบวนรถไฟจีนเอโรป ขบวนรถไฟจีนเล่าบวกขบวนรถไฟตามสองทางใหม่ทางบกและทางทะเลหากตะวินตกของจีนและอื่นๆนอกนี้ยังได้เปิดขบวนรถไฟสากลสายนครเชียงไฮ้แขวงยุนนานบวกขบวนรถไฟแม่นำล้านสร้างและแม่นำของสายแขวงกวางตุ้งแขวงยุนนานบวกขบวนรถไฟแม่นำล้านสร้างแม่นำของ ขบวนรถไฟขนส่งสินค้าสากลจีนลาวล้าไทยและขบวน,นรถไฟขนส่งหมากใหม่แชเย็นและอื่นซึ่งได้เห็นให้การขนส่งสินค้าจากลาาและไทยไปถึงเอรปโดยกล่มไดรลดลงเหลือเพียงแต่สิบหาวันเท่านั้นพร้อมนี้ทางรถไฟลาาจีนยังได้เปิดคูแบบธุรกิจใหม่และสร้างโอกาสพัฒนาใหม่ขีดพัฒนาขวางรวมใส่เศษท้านครดูวิ่งจันของล้า หัวมือเศรษฐกิจบอิตินลาาบ่อหารจีนและโครงการอื่นๆในพัฒนาอย่างนักแน่นโดยให้แต่กานนำพาคของทางรถไฟจีนเลาาซึ่งในดึงดูดวิสาหกิจเขาประจำการเขาจำนวนลวงหลายซึ่งในดึงดูดวิสาหกิจเขาประจำเป็นจำนวนลวงหลายขีดพัฒนาความร่วมใช้เศรษฐานคนรหลวงวิ่งจันทร์ในซุ้มใส่การผลิต การจราจรสินค้าในการบริการทางด้านการค้านับมาหอดเรือนกันยาผ่านมานี่มีวิสากิตหนึ่งหอยาิบีแหงในเส้นสัญญาเขาประจำและลงทุนทั้งหมดหนึ่งพันหกหอยฮาซิเก้าตื่นรอลาเกียรธุรกิจเกษตรโปรตีนของเหล้าในประกาศหับการลงทุนโดยปิ้นออมการจราจรสินค้าทางด้านการค้าการผลิตในอุตสาหกรรมปรุงแต่งวัฒนธรรมและท่องเที่ยว การศึกษาในการแพทย์มีวิสาหกิจแมหวยเก้าสิบเอ็ดแห่งในเซ้นสัญญาเขาประจำและลงทุนทั้งหมด1 0 4ตืจดนยโร์าวิสาหกิจเหล่านี้ม่วเพียงแต่ไหลสางโอกาสประกอบอาชีพให้ยแก่ประเทศลาวเป็นจำนวนล่วงหลเท่านั้นหากยังไนสางพื้นฐานอันแหลมแก่ตัวเก่าและสางพื้นที่อันกว้างขวางวัวเก่าใผ้แก่การพัฒนาเศรษฐกิจของลาาอีกด้วย นับแต่ได้เปิดบริการเกือบสามปีทางรถไฟจีนเล่าได้กลายเป็นสินทางแหง่งความสุขส้นทางแห่งการพัฒนาและสินทางแห่งมิตรภาพของประชาชนเหียบตามทางรถไฟส่วนการเปลี่ยนแปลงใหม่ต่างๆของทางรถไฟก็ได้เพิ่มพลรรังขับเคลื่อนใหม่ให้แก่การควมือระหว่างจีนกับภาคผืนอาเซียนออกเสยนใต้ในประกอบส่วนร้ายกลัวเกา่าให้แก่กระบวนการเชื่อมโยงเข,าข,เข,าข้ากันเข้ากับเศรษฐกิจภาคผืน thank mm -hmm. you